บริษัท Triple Two จำกัด ร่วมกับ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ โฟโมสแคลซิเม็กซ์ ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี สกอตซุปไก่สกัดสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ ไอ เอ Universal Life ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <clears throat> ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชิดหมอครับอ่า
ครับแม่ ชิดหมอมาเจอกันตรงนี้นะฮะหลายคนก็ดูรายการเราแล้วก็คอยติดตามว่าสัปดาห์นี้
ครับ จะเป็นเรื่องอะไร
อ่า
แล้ววันนี้เป็นไงครับมี
มี มีอีเมลส่งมา
อีเมลเมลฮะเมลฮะอีเมลอีเมลนั่นเด็กข้างบ้านฮะครับครับเรื่องอะไรฮะ
อีเมลใช่ไหมฮะ ครับ มี มีอีเมลส่งมาบอกว่ารายการดีจังเลยขอบคุณนะครับมีสาระโดยไม่เครียดได้อ่านะฮะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ โอ้ดีครับอันนี้เราถนัดเลยนะครับครับ
อยากให้ไปชิดหมอเกี่ยวกับเรื่องของโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์
ครับ รูมาตอย
รูมาตอยด์เป็นโรคเดียวกับปูกระตอยหรือเปล่า
เป็น ไม่ใช่ไม่ใช่บ้าโรคเดียวกับยางมะตอยเออ
รูมาตอยด์นี่คนไทยเป็นเยอะนะเขาบอกงั้นนะ
อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไง
พออากาศเย็นอะไรขึ้นมานะปวด
ปวดใช่ไหม
ปวดมือปวด
อาการเอาจริงป่ะอ๋อโอเคเลยอยากจะรู้เหมือนกันไป
ไปไหม เจอคุณหมอเลยปะ ไปด้วยนะ
ตามไปด้วย สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
นายแพทย์วิรัต พินโยพรพาณิชย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคข้อและรูมาติซึม
มีคำถามมาเกี่ยวกับเรื่องของ
มีคำถามจากทางบ้าน
โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์นะคุณหมอฮะ
ครับ
รูมาตอย
จริงๆแล้วมันคืออะไรฮะโรครูมาตอยด์เนี่ย
รูมาตอยด์นี่ก็เป็นโรคข้ออักเสบชนิดหนึ่งก็คือ
ครับ ข้อไหนฮะข้อไหนเป็นพิเศษไหม
ส่วนใหญ่ที่เราจะเจอบ่อยก็คือพวกข้อเล็กๆนะข้อตามมือนะฮะข้อข้อมือข้อนิ้วมือข้อเท้าอะไรพวกนี้เป็นข้อเล็กๆศอกก็มีได้แต่ไม่บ่อยถ้าพูด
ครับ ศอก
ส่วนมากจะเป็นข้อแหละ
ส่วนใหญ่ก็คือเป็นที่ข้อละแต่ว่าทั้งเล็กทั้งใหญ่นี่เป็นได้หมด
อ๋อ ครับครับ
นะครับเพียงแต่ว่าข้อเล็กนี่จะเจอได้บ่อยมากกว่าข้อใหญ่
ฮะ มันคือการโรคของของข้อ
ใช่เป็น
ปวดที่ข้อ
เป็นปวดที่ข้อมีการอักเสบของข้อเกิดขึ้น
มีการอักเสบของข้อเกิดขึ้น
ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปข้อนิดหนึ่งกันแล้วกันนะฮะเราจะได้ดูว่าปกติในข้อเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะฮะอันนี้คือรูปข้อข้อนี้ก็คือเป็นกระดูกสองชิ้นมาอยู่ด้วยกันใช่ไหมฮะ
ฮ่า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  ครับ
ครับ
มันจะเชื่อมติดกันได้ก็ต่อเมื่อว่ามันมีการมีมีตัวตัวยึด
ครับ
ใช่ไหมตัวยึดก็คือมีเยื่อหุ้มข้อหุ้มยึดอยู่แล้วก็มีพวกกล้ามเนื้อใช่ไหมฮะเป็นตัวรั้งเอาไว้ใช่ไหมฮะอย่างถ้าเราเห็นงี้เนี่ยเป็นอันนี้เป็นคือกระดูกสองชิ้นมาอยู่ด้วยกันแล้วก็มีเยื่อหุ้มข้อเป็นตัวนั่นอยู่แล้วก็
ครับ
นอกจากนี้พวกนี้ถ้าเราตอนนี้ไม่ได้เห็นนะคือจะมีพวกกล้ามเนื้อหุ้มอะไรด้วยใช่ไหมฮะ
อ๋อไอ้ไอ้โทษโทษนะหมอฮะไอ้สีชมพูนี้มันเป็น
ทีนี้ถ้าเวลามัน โทษนะฮะ เป็นน้ำสีชมพูนี่คือเป็นน้ำที่อยู่ในข้อ
อื
คนเราปกติก็จะมีน้ำเหมือนน้ำหล่อลื่นเหมือนเราไอ้น้ำมันหล่อลื่นใน
ม อืมมันมันเรา
ครับ
รถยนต์
เลื่อนเลยนะ
ครับครับ
ในในในเครื่องยนต์เนี่ยมันก็
ครับ
ครับครับครับ
ต้องมีน้ำหล่อลื่นไว้เวลาเราเคลื่อนไหว
เหมือนกัน
อืม
ใช่ไหมฮะนี่ก็เหมือนกัน
อืมอืม
ทีนี้ถ้ามันมีการอักเสบเนี่ยพวกนี้ก็คือเป็นการอักเสบก็คือ
ฮะฮะ
โอ้บวมอะ
ปรากฏมันบวมขึ้นใช่ไหมฮะเราก็จะเห็นมันบวมขึ้นใช่ไหมฮะ
บวมอ่ะ
ฮะ
น้ำก็จะมากขึ้นในข้อใช่ไหมฮะเราก็จะเห็นสังเกตได้ว่ามันบวมขึ้นน้ำมากขึ้น
ฮะ ไอ้ชมพูอ่อนนี่คือ
ก็คือเริ่มเริ่มมีน้ำมากขึ้นละ
อ๋อหมายความว่าเป็นน้ำที่เพิ่มขึ้น
ใช่ไหม เริ่มมีน้ำเพิ่มขึ้นอาจจะมีถ้ามันอักเสบนานๆไอ้เยื่อหุ้มที่ข้อเหล่านี้อาจจะบวมหนาตัวมากขึ้นได้
ฮะ
อ๋อครับครับครับ
ครับครับไอ้ตรงนี้ที่ว่ามันจะเริ่มมีอาการปวดละ
นะ เมื่อมีการปวดฝืดละถ้าขยับแล้วมันลำบากละบางทีบางคนอาจจะมีลักษณะว่า แทนที่จะงอปกติงอได้อย่างนี้
ฮะ
มันงอไม่ได้มันงอได้แค่นี้เองเพราะมันเริ่ม
ฮะ
อ๋อ
ติดละ
ฮะ
นะฮะมันติดเพราะมันบวมมากงอข้อมัน
ฮะ เกิดอาการอักเสบ
นะฮะเกิดอาการอักเสบอืม
อ๋ออันอันนี้คืออาการปวด
อันนี้คืออาการปวดแค่เพียง
ครับครับ
ทีนี้ถ้าเราปล่อยเอาไว้นานๆเนี่ยนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันเป็นการทำลายของข้อข้อจะเริ่มพิการมาก
ครับ
นะฮะ
นะฮะเดี๋ยวจะให้ดูในรูปที่มันมีความพิการรูปโทษ
ฮะ
อันนี้ข้อ
นะครับอันนี้อันนี้ไม่ใช่เดี๋ยวนี่ นะฮะอันนี้เนี่ย
อันนี้มือบุดบิดเบี้ยวนะคุณหมอ
อันนี้มือเริ่มเห็นหรือมือเริ่มเบี้ยวนะฮะเห็นไหมฮะ
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเกี่ยวกับว่าเขาถ่ายมาแล้วมันมัน distort หรืออะไรใดๆนะฮะนี่นี่คือนี่คือมือเขาเบี้ยวเลยใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ อันนี้เป็นมือของคนไข้ที่เป็นโรคข้อซึ่งซึ่งซึ่งเป็นมาพอสมควรเราจะเห็นว่าข้อนี่มันบวมใช่ไหมเห็นไหมข้อนี่บวมมากขึ้น
ฮะ ฮะฮะ ฮะทุกข้อเลย
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็เริ่มมีมือเนี่ยนิ้วเนี่ยเริ่ม เอียงแล้วฮะใช่ไหมฮะ
อืม
ครับผมอันเนี้ยนะฮะ
อืม มัน
ถ้าอย่างนี้ยังไม่เหมือนนะต้องอย่างนี้ฮะต้อง
ต้องต้องอย่างนี้อ่ะ
ต้องอย่างนี้ฮะเบี้ยวไปอย่างนี้ฮะ
ออกอย่างนี้เลยนะคุณหมอนะ
อ๋อออกตรงนี้เลย
เพราะว่า
ออกแนวอย่างนี้
ออกตรงนี้
เพราะว่ามันจะออกไปด้านข้าง
เลย
ออกด้านข้าง
เพราะว่าเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันมีความเสียความสมดุลของกล้ามเนื้อที่เรายึดตามข้ออยู่
สรุปว่าโรครูมาตอยด์นั้นก็คือโรคข้ออักเสบรุนแรงชนิดหนึ่งที่ส่วนใหญ่มักจะเกิดกับข้อเล็กๆเช่นที่ข้อมือหรือข้อเท้านะครับแต่ในคนอายุมากก็จะเกิดที่ข้ออื่นๆได้ด้วย เรามาดูภาพข้อนิ้วมือจากด้านบนกันนะครับ จะเห็นว่าข้อนั้นจะอยู่ด้วยกันได้ก็เพราะมีเยื่อหุ้มข้อเป็นตัวยึดอยู่ ซึ่งในเยื่อหุ้มข้อนี้ก็จะมีน้ำอยู่ด้วยเพื่อช่วยหล่อลื่นให้เคลื่อนไหวได้ดีและภายนอกเยื่อหุ้มข้อก็จะมีกล้ามเนื้อต่างๆล้อมรอบอีกทีครับ และโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์นี้ก็เกิดจากการที่เยื่อหุ้มข้อนี้เกิดอักเสบขึ้นทำให้มีการบวมและมีน้ำเพิ่มขึ้นจากการอักเสบ และถ้าปล่อยทิ้งไว้นานๆข้อก็จะถูกทำลายจนผุกร่อนและเสียความสมดุล ทำให้กล้ามเนื้อที่ล้อมรอบเกิดดึงรั้งข้อ จนเกิดอาการมือหงิกหรือเท้าหงิกได้เลยแหละครับ
ทีนี้สาเหตุที่ทำให้เกิดอักเสบเนี่ย
มัน
ครับครับ
เราไม่รู้
อ๋อไม่รู้เลย
นะเราไม่ทราบนะเรายังไม่ทราบในปัจจุบันนี้
มัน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 เป็นโรคเรื้อรังไหมกรรมพันธุ์ไหมหรืออะไรอย่างนี้
เป็นโรคเรื้อรัง
แสดงเรื่องโรคเรื้อรังนี่แปลว่าไม่มีวันหายขาด
เราคงไม่กล้าพูดว่าเรารักษาหายขาดเรารักษาเพียงแต่ให้โรคเนี่ยมันสงบ
ครับ
สงบอาการคือหายปวดหายบวมหายอักเสบ
สงบ หายปวดหายบวมหยุดการทำลายของข้อ
อื
อ๋
อะไรพวกนี้ครับ
ม
อ
ก็ยังสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ
อ๋อ อือฮึ
นะ
สมมุติสมมุติอย่างเราเคยคุยกับคุณหมอที่หนึ่งเรื่องเกาต์อะนะฮะมัน
อ๋อ
อืม
ข้ออักเสบเหมือนกัน
เก้าข้ออักเสบเหมือนกันใช่แต่ข้ออักเสบของ
รูมาตอยด์กับเกาต์ต่างกันไหมฮะ
ต่างกันในแง่ที่ว่าข้ออักเสบในรูมาตอยด์นี่เป็นเรื้อรังคือหมายมันมันเป็นตลอดต่อเนื่องกันไป
ฮะ
ครับ
แต่เกาต์นี่จะเป็นเป็นหายหายในระยะช่วงแรกนะอันนี้ในระยะช่วงแรกของการเป็นเกาต์นี่คือจะเป็นช่วง
อ๋อ ครับ
อืม
แรกที่เป็นเป็นหายหาย
อืมฮึ
แต่ถ้าเราปล่อยเรื้อรังเอาไว้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำลายข้อเราพูดถึงเป็นสิบ
ครับ
ครับ
สิบปีครับ
ครับครับครับ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นบางทีต้องแยกออกจากกันเหมือนกันถูกไหมฮะ
ถูกต้องฮะ
ว่าเป็นรูมาตอยด์หรือเกาต์
ใช่ใช่ในรายในรายที่เป็นนานๆอย่างที่ว่านะครับเพราะบางคนถ้าดวงพิการมาอย่างเงี้ยบางทีมันเราก็บอกไม่ได้ว่าเอ๊ะมันจากเกาหรือจากรูมาตอยด์ครับบางทีก็ต้องเอา
ก็คนละ ฮะ ครับ
ดูดเจาะเอาไอ้ที่ปูดที่บวมเนี่ยเอาไปดูเอาน้ำแนวเหล่านี้ไปดูว่ามันมีความผิดปกติอะไรอยู่ในนั้นหรือเปล่า
อืม ผมเคยเห็นผมเห็นแม่บ้านนะฮะที่บ้านเป็นเวลาแบบหน้าหนาว
อ๋อครับ
อืม
ปวดข้อเลยแล้วขาบวมต้องไปเจาะน้ำออกเขาบอกเนี่ยเขาเป็นรูมาตอยด์
มันก็บางคนก็มีส่วนเกี่ยวข้องกันนะบางคนก็จะรู้สึกได้ว่าถ้าอากาศมันเริ่มหนาวเริ่มเย็นหรือฝนจะตกอากาศชื้นเปลี่ยนแปลงเนี่ยบางคนก็จะรู้สึกว่าข้อมันฝืด
ฮะ
อ๋อ
นะข้อมันฝืดมันตึงมันเมื่อยมันปวดอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ เกี่ยวไหมครับผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิงเป็นบ่อยมากกว่าผู้ชาย
อ่าเหรอฮะ
อันนี้ผม
ยกเว้นแต่พออายุมากขึ้นเรื่อยๆนี่ผู้ชายกับผู้หญิงเจอพอๆกันในเด็กก็เจอ
อ๋อเหรอฮะ
ก็เริ่มตั้งแต่อายุน้อยๆก็มีสองสามขวบขึ้นไปนะจนถึงสิบหกนะส่วนใหญ่ก็คือ
โอ้โห
แล้วคุณหมอเรามีวิธีการสังเกตอาการยังไงคือบางทีเนี่ยเราไม่รู้เราเป็นปวดข้อข้ออักเสบหรือว่าเราไปทำงานหนักมาหรืออะไรเอ้ยเราไปโดนอะไรมาวะเหมือนนิ้วเคล็ดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืมอืม
มันสังเกตยังไง
แต่แยกยังไง
คือคงต้องดูสองสามเรื่องนะคือคือหนึ่งก็คืออาการปวดเนี่ยปวด
ฮะ
ครับ
ปวดตอนไหนเรามีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำงานหรือเปล่า activity ที่เรามีอยู่หรือเปล่าวันนี้ไปเล่นกีฬากลับมาแล้วปวดเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเรื่องใกล้เคียงกับที่เราไปทำมาแต่ถ้าเรา
ครับ
แต่ว่า
ตื่นตอนเช้ามาแล้วปวดข้อมันรู้สึกฝืดมันเจ็บมันฝืนไม่ได้ทำอะไรมากเนี่ยอันนี้ต้องสงสัยว่ามันอาจจะมีการอักเสบในข้อเกิดขึ้นแล้วส่วนใหญ่ก็คือถ้าว่าเป็นนาน
ไอเราก็ไม่ได้ไปทำอะไรด้วย อือหือ
ครับ
ใช้เวลาเป็นนานในที่นี้หมายถึงว่าเป็นชั่วโมงขึ้นไปนะฮะถ้ามันเป็นสักห้านาทีสิบนาทีหรืออะไรเงี้ยแป๊บนึงนิดหน่อยเนี่ยเราอาจจะยอมรับเลยอืมเอานะแก่ละอาจจะมากอายุมากแล้วอ่
อ่า
ครับครั
านะ
แก่
บครับ
มันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นได้เหมือนกันนะครับ
ตัว มันมันขยับขยับได้ไหมฮะคุณหมอ
ใช่ใช่ มันจะฝืดอ่ะมันขยับได้เช่นโอ้กว่าจะขยับได้แต่ละทีมันมันปวดมัน
โอ้
ขยับเขยื้อนลำบากอะไรเงี้ยนะฮะ
ถ้าอยู่นิ่งๆปวดไหมคุณหมอ
ถ้าอยู่นิ่งๆบางทีก็ปวด
คุณหมอฮะแล้วมีวิธีการตรวจไหมฮะว่าเอ้ยเราเป็นไหมหรือไม่เป็นอะไรยังไง
ช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อนะครับท่านผู้ชม ว่าโรคนี้เขามีวิธีการตรวจอย่างไรบ้าง แต่ตอนนี้ไปชมเกร็ดความรู้กับช่วงชิวๆในวีลแชร์กันก่อนครับ
เฮ้ยนะ นะ
อะไรเรียกจังเลยอ่ะโอ๊ย
น้าทำอะไรเนี่ยน้าทำอะไร
มองไม่เห็นอีกแล้วทำอะไรเนี่ย
น้าทำอะไร
สา สาผมอยู่
รู้แล้วน้าสระผมแต่เมื่อเช้าน้าสระไปทีแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาแล้วไงอ่ะ
น้ามาสระอีกทำไมเนี่ย
เอ้าสระบ่อยๆผมจะได้ยาวเร็วๆไงไอ้น้องไม่รู้เรื่องอีกเหรอ
จริงเหรอ
น้อง ถ้าผมโดนน้ำบ่อยๆเนี่ยผมก็จะยาวเร็ว
เหรอ
ไอ้น้องไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลย
คุณหมอฮะ คนเราถ้าสระผมไม่บ่อยแล้วผมจะยาวเร็วจริงเหรอครับ
คุยกับใครอ่ะ
เอ้า
คุยกับใคร
คุยกับหมอไง
คุยกับหมอ
นั่นไง
อ๋อ
ว่ายัง
สวัสดีครับ
ความเชื่อที่เราว่ากันว่าการสระผมบ่อยๆเนี่ยจะทำให้ผมยาวเร็วขึ้น อันนี้ไม่จริงนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยผมจะยาวแต่ละคนเนี่ยจะยาวไม่เท่ากันนะแต่ละที่ไม่เท่ากัน จะแตกต่างกันไปแต่ถัวเฉลี่ยเนี่ยจะตกประมาณหนึ่งเซนติเมตรต่อเดือน การที่ใครจะยาวกว่าใครยาวเร็วกว่าใครเนี่ยก็แล้วแต่กรรมพันธุ์แล้วแต่แต่ละคนนะไม่เกี่ยวกับการสระผม
นั่นไงเห็นไหมฟังฟังคุณหมอเขาฟังคุณหมอเขา
ฟังหมอก็มีเหตุผลแต่ไม่น่าเป็นไปได้นะเพราะว่าเมียเมื่อคืนสระแล้วผมยาวเลยอ่ะ
เออ ทำไม จริงอ่ะ
อ้าวที่รักที่รักมาเจนี่ไงอ่าเห็นไหมสระเมื่อคืนเมื่อคืนผมสั้น
นี่นี่นี่เมียพี่เหรอ
นี่เมียผมเองแม่
ตัวขาวตาดำ
อ่า
แน่นอนแล้วผมว่าแน่นอนแล้ว
อ่า เนี่ยแหละ
พี่ครับแพนด้าหลุดครับพี่
มีอะไรครับ
แพนด้าหลุดครับแพนด้า
เฮ้ย แพนด้าเหรอ
ไม่ไม่นี่อันนี้
เฮ้ย
นี่พี่
ฮ่าฮ่า ลินหุย
จูออน
จัดการมาเลยพี่
เนียนเนียนลินหุยเนียนใช่ไหมเฮ้ย
จูออน
จูอ่อน
ดูอ่อน
อ่อนอะไร
ดูอ่อน
เมียผมเมียผมเมียเมียเมีย
นั่นนั่น นั่นนั่น
เฮ้ยมันไว
โอ้พี่พี่ปล่อยให้มันหลุดไปได้ยังไงเราพี่ตามไปเลย
มันไว
เมียเมียเมียผมเมีย
เมียมาอะไรเรานี่แหละที่หลุดออกมาพี่
มันไม่ได้หลุดตัวเดียวหรอกมันหลุดมาสองตัว
จริงอะ
อ่า
ไหนตัวพี่ไหน
ไอ้ช่วงช่วงด้วยไอ้ช่วงช่วงอ่ะ
ไหนพี่ไหนไหน
นี่ไง นี่ไง
นั่นไง
นี่ไงนี่ไง
คนพี่ผมคน
มันไว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปไหนนะ
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนล
คุณหมอฮะแล้วมีวิธีการตรวจไหมฮะว่าเอ๊ะเราเป็นไหมหรือไม่เป็นอะไรยังไง
คือ
รูมาตอยด์
หลักในหลักหลักในการที่เราจะบอกว่าเป็นโรคหรือไม่เป็นโรคเนี่ยส่วนใหญ่ก็เราก็ต้องดูหลาย
ฮะ ฮะ
ๆ เรื่อง
ครับ
ประกอบนะจากประวัติที่ถ้าอักเสบแล้วเนี่ย
แสดงว่าคุณหมอต้องถามพฤติกรรมด้วยการใช้ชีวิต
ใช่โอ้เราก็ต้องถามหมดทุกอย่างอะ
อ๋อ
ครับ
ชีวิตประจำวันเป็นยังไงทำงานยังไงอย่างพวกนี้ก็เป็นได้
ครับครับครับ อืมเออเอออ่ะโอเคสอบสัมภาษณ์ประวัติแล้ว
ทีนี้พอเราเราพอเราสัมภาษณ์ประวัติตัวสัมภาษณ์เรียบร้อยเราก็ต้องตรวจร่างกายเราก็ต้องคลำดูว่าไอ้ข้อที่เราที่เราเจอเนี่ยนะอย่างเช่นที่มือ
ทำนะ
ฮะฮะ
อย่างเงี้ยเนี่ยฮะใช่ไหมเราก็ต้องคลำดูว่าข้อที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันบวมไหม
ฮะ
ใช่ไหม
อืม
ถ้ามันบวมอย่างนี้เราก็จะรู้สึกว่าเออมันมีน้ำอันนึงที่บางคนใช้ดูง่ายก็คือว่าดูตรงไอ้ไอ้ไอ้ตรงมะเงกเนี่ยนะฮะไอ้ตรงมะเงกเนี่ยนะฮะนะ
ตรงตำแหน่งข้อ อ่าตรงนี้ตรงนี้ ฮะ
ดูว่ามันบวมหรือเปล่าใช่ไหมฮะตอนเราจะดูบวมไม่บวมเนี่ยก็เช่นกำมืออย่างนี้ดู
โดย
ถ้ามีกระดูกโผล่อย่างนี้ก็
ใช่ไหมถ้ามีกระดูกโผล่แล้วก็ยุบอย่างนี้โผล่ยุบอย่างนี้ก็แสดงว่าไม่น่าจะบวมใช่ไหมฮะ
ปกติ แต่ถ้าป่องเป่ง
ถ้ามันถ้ามัน ป่อง ปูดออกมาเลยแล้วไม่เห็นร่องเลยอย่างนี้แสดงว่าน่าสงสัยว่า
ปวดออกมา
คือตุยเลยอ่ะตุยเลยเป็นยังก็ใส่นวมอยู่
มันบวมละ ตุยเลยอย่างนี้ อ่
นะนึกออก
อ่
าอย่าง
ป่ะ
าบวมๆเนี่ย
นั้นนะฮะ
กำแล้วเหมือนใส่นวมเลยอ่ะอ๋อ
อ่าอ่าอย่างนี้ก็ก็
ใช่ไหมฮะอ่าอย่างนั้นก็น่า
แต่มันคงบวม
น่า
สงสัย
อ่ะคง
สงสัยน่า
ละน่าสงสัยว่า
บวมอ่ะ
สงสัย
ใช่ละครับอันนั้นคือน่าสงสัย
ครับครับครับ
อืม
แล้วก็ดูว่าการเคลื่อนไหวว่ามันเคลื่อนได้ สุดสุดหรือเปล่าใช่ไหมฮะนิ้วเนี่ยเราเคลื่อนไหวได้สุดไหม
อ่า
ทีนี้มีวิธีการตรวจแบบอย่างละเอียดอย่างอื่นอีกไหมฮะนอกจากตรวจอันนี้พอตรวจอันนี้เสร็จแล้ว
ก็เราก็ อันนี้เสร็จแล้วเราก็อาจจะต้องส่งไปเจาะเลือด ดูดูว่าหนึ่งก็คือมีการอักเสบที่ปรากฏให้เห็นในเลือดไหม
ครับ
ใช่ไหมไอ้สิ่งเหล่านี้คือเป็นตัวที่ใช้เป็นองค์ประกอบแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เฉพาะเจาะจง
อืม
ครับ
นะฮะเพราะการเปลี่ยนแปลงในเลือดที่อาจจะเป็นจากอักเสบอย่างอื่นได้หลังจากนั้นก็ไปเอ็กซเรย์นะมีบางคนก็จะต้องไปเอ็กซ์ส่งไปเอ็กซเรย์ดูบางก็แล้วแต่ว่าเป็นที่ไหนบ้างแต่ที่ที่ต้องทำมากที่สุดคือที่มือเพราะมันเป็นเจอที่เจอบ่อย
มือ ครับ
นะแต่บางคนก็อาจจะทำที่เท้าทีนี้การเอ็กซเรย์เนี่ยบางทีต้องดูว่ามันบางทีมันอาจจะถ้าเป็นมาในระยะเวลาสั้นๆเนี่ยเอ็กซเรย์จะไม่เห็นอะไร
อ๋อ อื
ครับ
นะเพราะฉะนั้นบางคนที่เป็น
ม
เริ่มแรกอาจจะต้องถ้าเราสงสัยมากๆอาจจะต้องไปทำเอ็กซเรย์พิเศษ
อืม
เช่น เอ็ม อาร์ ไอ อะไรอย่างนี้
อ๋อเหรอฮะ
โอ้เหรอฮะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าคุณหมอจะส่ง เอ็ม อาร์ ไอ ทุกรายนะครับ
ใช่ใช่คืออันนี้อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไปถึงแล้วไปขอให้หมอทำ เอ็ม อาร์ ไอ ปวดแล้วต้องทำ เอ็ม อาร์ ไอ นี่ไม่จำเป็นนะครับคือคงต้องต้องขึ้นกับดุลพินิจของหมอ
ฮ่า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 
ถ้างั้นถ้างั้น
อ้าวแล้วใคร
จริงๆแล้วคุณเคยปวดไหมปวดไม่ปวดผมไปเอ็กซเรย์ดูหน่อยผมอยากเห็นว่าเขากระดูกเขาข้อเดี๋ยวคุณหมอจะได้ดูเลยไง
เอาผมเหรอ
คุณก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลย
แล้วแต่แล้วแต่
อืมทำไมอ่ะ
เดี๋ยวจะตกใจอ่ะ
ว่า
โครงกระดูกโครงมันยองเป็นยังไง
เขาถ่ายในมือ
อ่ะมือไงก็มือมันยื่นไงอ่า
คราวก่อนถ่ายมามี
เป็นยังไงฮะ
มัน หมอบอกกระดูกสัตว์หรือเปล่า
ไม่ งั้นเดี๋ยวผมไปขอตรวจนะครับคุณหมอ
ขอ ไปตรวจนะ
โอเคครับผม
อ่าขอตรวจ
ครับครับ
เดี๋ยว
ก่อนครับ
ครับครับ
ไปไปดูนะครับอ่าฮะครับผมครับเดี๋ยวกลับมาดีครับ
แล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันใหม่ครับผม
เมื่อคุยกับคุณหมอเรียบร้อยแล้ว ครั้งนี้คุณติ๊กกลิ่นสีของเรา ก็จะขอลองทำการเอ็กซเรย์มือและเท้าให้เราดูกันละครับ แหมท่านี้น่ารักคิคุเชียวนะครับคุณติ๊ก
เรียบร้อยคุณหมอครับ
ครับผม
พักกันสักครู่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อว่าคนที่เป็นโรคนี้ภาพผลการเอ็กซเรย์จะเป็นอย่างไร และโรคนี้มีวิธีการรักษายังไงบ้าง ครู่เดียวครับ ชิดชิด
เรียบร้อยคุณหมอครับ
ครับผมเป็นไงบ้าง
คุณหมอ
อะไร
เอาเอาผมมา
ไม่ใช่
ผมวางผมไม่ดีนะ
ไม่ใช่
ยังไง
ไม่ใช่ครับอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่ครับอัน
เหมือนครีบปลาเลยอ่ะ
โอ
นี้ไม่ใช่คนละค้นกัน
คุณหมอ
ยไม่ใช่เอาครับ
ครับคนละคนกัน
นี่คุณหมอมีแบบจำลองมือคุณอยู่แล้ว
มือผมเนี่ยเอ๊ะทำไมข้อมันอยู่ตรงนี้ครับคุณหมอเอ๊ะมันต้องอยู่อย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
คุณตอนคุณเป็นอะไรคุณ
อ๋อผมอย่างนี้อ่า
โอ้ใช่ได้เลยโอ้ส้นมือคุณมัน
นะฮะเราพอดีไหมฮะมือเท่าหน้าเลย
ของคุณเมื่อกี้ไปเอ็กซเรย์นะฮะเมื่อกี้อันนี้อันนี้
ดูได้กลิ่นเสียเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมอนี่
อันนี้เครื่องหมายรับประกันคุณภาพอยู่นี่ใช่ไหมว่าใช่ป่ะ
นี่อะไรเนี่ยคุณติ๊ก
อันนี้ดามเหล็กไงตัวรถชน
ก็เท่าที่ดูก็ดูในเกณฑ์ปกติดีนะฮะไม่เห็นว่า
ครับครับ
มีการเสื่อมของสภาพข้อหรืออะไรอย่างนี้ไหมครับคุณหมอครับ
ร่องรอยอะไร มันอาจจะมีอยู่นิดหน่อยนะฮะแต่ว่าเราคงเห็นเห็นเห็นได้นิดหน่อยก็คือว่าข้อเนี่ยบางทีมันแคบลงมานิดหนึ่งแต่ก็เท่าที่ดูก็ยังยังอยู่ในเกณฑ์
ครับ อืม แคบลงมานี่เพราะอะไรเนื่องจากอายุหรือว่าอะไรครับคุณหมอ
อายุส่วนหนึ่งนะฮะจากอายุนะพวกนี้การเสื่อมสภาพของกระดูกอ่อนในข้อก็ก็ก็มีส่วน
อ๋อ ตามวัยเขาเรียกว่าตามวัยไม่ต้องตกใจอะไรใดๆอ๋อครับครับครับ
นะ ไม่ต้องตกใจใช่ แต่ถ้าแย่ก็คืออย่างที่เมื่อกี้ให้เห็นนะฮะเนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะ
ครับ
งอเลยอ่ะ
เห็นไหมฮะ
เนี่ยจะต่างจากมือคุณติ๊กที่เห็นเมื่อสักครู่นี้อย่างชัดเจน
อันนี้วาง
อันนี้ผมอยากเรียนคนผู้ฟังให้ดูก่อนนะครับว่าเอ็กซเรย์ที่เราให้ดูอันนี้เป็นรายที่เป็นเป็นค่อนข้างจะรุนแรงนะฮะ
ฮะฮะ ฮะ ฮะ เยอะเยอะนะ
วันนี้รุนแรง
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าทุกคน
เยอะนะ
ทุกคนจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างเช่นอย่างเห็นอย่างข้อนิ้วนี้เนี่ยเห็นไหมฮะเห็นไหมกระดูกเนี่ยมันมันไม่ได้โค้งกลมอย่างที่มันของของของ
รูมาตอยด์นี่จะเป็นอย่างนี้ ครับ ฮะ
ครับครับ
ของเมื่อกี้เห็นไหมแล้วกระดูกนี่มันเลื่อนหลุดออกไปละใช่ไหมฮะแทนที่มันจะเสาสองอันอย่างนี้มันหลุดไปอย่างนี้
ฮะ อ๋อมันทำลายไอ้ตรงหัวหัวนี้
เห็นไหมฮะ ก็ต้องข้อต่อ
ครับ
ฮะ
ครับ
อืม
แล้วเสร็จแล้วแรงแรงดึงของของกล้ามเนื้อที่มันข้ามข้อเหล่านี้ก็ทำให้กระดูกเนี่ยมันล้มเลื่อน
โอ้โหมันก็ล้ม ครับ อ๋อ
หลุดออกไป
คุณหมอฮะอาการอย่างนี้มันจะค่อยๆเริ่มเป็นไหมรูมาตอยด์เนี่ย
ค่อยๆเริ่มเป็นนะ
ค่อยๆเริ่มเป็น
ค่อยๆเริ่มเป็นส่วนใหญ่คนกว่าจะมาถึงระดับนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นมานานพอสมควรแล้วเป็นปีๆสิบปียี่สิบปีก็มี
ครับ ประมาณ สิบปีอะไรเงี้ยนะ
อันนี้นะฮะอ่าโอเคครับ
ฮะครับ เพราะฉะนั้นสำคัญของที่เราอยากจะให้ทุกคนรู้คือว่าถ้ามันมีความผิดปกติเมื่อไหร่เนี่ยนะครับหลังปวดข้อหรืออะไรเงี้ยที่สงสัยเนี่ยครับ
ฮะ อืม อืม ฮะ
ก็อยากให้ไปพบหมอนะครับเพื่อจะได้ตรวจดูว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ถ้ามันเริ่มเป็นรูมาตอยด์เนี่ยนะครับในการรักษาเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะช่วย
อืม ครับ อืม
นะฮะชะลอการเสื่อมของข้อนะฮะไม่ให้มันป้องกันไม่ให้มันไปเป็นถึงขนาดนี้
คือ คือถ้ามาพบได้เร็วถูกไหมคุณหมอ
นะฮะ ถ้ามาพบได้เร็วรักษาได้เร็วเนี่ยนะฮะ
คือถ้าแบบสภาพสภาพเอ็กซเรย์แล้วยังเป็นอย่างนี้อยู่มือยังตั้งตรงอยู่อะไรอยู่เนี่ยเราปวด
ครับ
ข้อเคออะไรเงี้ยคือมาพบคุณหมอดีกว่า
มาพบดีกว่า
คุณหมอฮะแต่ทีนี้ถ้าเกิดเขาเป็นเยอะแล้วอย่างเงี้ยเรามีวิธีการรักษาไหม
คือ ในในรายที่เป็นน้อยๆก็รักษาด้วยยา
ครับ
ครับ
นะฮะรักษาด้วยยาเพื่อจะหยุดยั้งกระบวนการอักเสบแล้วก็ที่มันจะไปทำลายข้อแต่
ครับ อืม
ครับ
ในรายที่เป็นมากๆนะก็ส่วนใหญ่ก็หลายคนก็อาจจะต้องไปทำการผ่าตัดนะบางคนก็ต้องต้องต้องลงท้ายด้วยการผ่าตัดเปลี่ยนข้ออะไรเงี้ยการผ่าตัดเปลี่ยนข้อนี่เพื่อที่จะ
ฮะ อืม อืม
ช่วยให้ให้ข้อเหล่านั้นเนี่ยสามารถที่จะจะกลับมาทำงานได้ดีขึ้นนะฮะ
เปลี่ยนข้อเลยคุณหมอเปลี่ยนข้อ
อ่าฮะครับแต่ว่าแต่ว่าแต่ไม่ได้ไม่ได้ทำให้รูมาตอยด์หายนะครับการผ่าตัดเปลี่ยนข้อนี่ไม่ได้ทำให้รูมาตอยด์ในการที่รูมาตอยด์นี่ก็ยังต้องรักษาทางยาอยู่นะครับไม่ใช่ว่ามา
โอ้
อืม
ถึงแล้วต้องผ่าตัดอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ
อืมอืมข้อเทียมนี้ ยังไงฮะคุณหมอฮะเหมือนข้อสะโพกข้อเข่าอะไรอย่างงี้ไหม
ก็ก็มีส่วนใหญ่ที่เราเห็นข้อเทียมใหญ่ๆอันมักส่วนมากคือที่เข่ากับที่สะโพกใช่ไหมฮะอันนี้
ครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นข้อเทียมของเข่ากับสะโพกนิ้วมือเขาก็มีข้อเทียมของนิ้วมืออยู่เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูรูปอันนี้เป็นเป็นข้อเทียมของของเข่านะฮะ
เล็กๆอืม ครับครับ
ครับ
อืม
เป็นรูปของเข่าเนี่ยก็คือใส่เป็นเหล็กเข้าไปแทนแล้วก็
ครับ
โอ้โห
ในระหว่างนั้นก็คือมีการปรับนะฮะแต่ว่า
คือจริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นข้อข้อของเอ่อนิ้วก็จะเป็นลักษณะแบบเนี้ย
ก็เป็นคล้ายๆแบบจะคนมันจะไม่ใช่เป็นแบบอย่างนี้นะฮะเพียงแต่ว่ามันจะเป็นข้อซึ่งเสียบทั้งสองด้านครับ
เหมือนกัน อืม
อ๋อ
แหมในโลกนี้ฟังฟังดูแล้วมันก็ เรียกอะไรคุณภาพชีวิตอะ
คุณภาพชีวิต
นะอย่างที่คุณหมอบอกนะฮะก็อยากให้มาพบแพทย์
เอาละครับ
ครับ
อย่าประนีประนอมกับเรื่องสุขภาพตัวเองเท่านั้นเอง
นะครับนี่สำคัญเลยนะครับ
นะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะฮะ
ครับ
ครับผมครับ
คุณหมอวิรัต พินโยพรพานิชนะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคข้อและรูมาติซึม
ครับ
ขอบคุณ
ครับโอเคขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
มากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ลาท่านผู้ชมไปตรงนี้
สวัสดีครับ
ลาเลยดีกว่าครับครับ
เลยแล้วกันนะฮะพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้านะฮะชิดหมอนะครับสวัสดีคร
ครับ สวัสดีคร
สวัสดีคั
ับ
บ
รับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ชิดชิดหมอ